แบบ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 ใครนะ ใครวิ่งเล่นกลางแดดอยู่
ก็คือต้องตามไปถ่ายก่อนเพราะว่ามีคิวถ่ายต่อไป
ใช่ เดี๋ยว ก็เบรกกองเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายต่อ เพราะเดี๋ยวตอนเย็นพี่ฟ้าจะมีไปงานแถลงข่าวด้วยนะคะ
อืม ถ้าเรา
เดี๋ยว
อ่ะ
มีวี่แววละ
เป็นหลบเข้ามาแดด
ว่าจะขี้ละ
พาลูกสาวมาเดินเล่น
อย่าเข้าไปนะ มันรก
อุ้ยถ้าเข้าไปนี่คือตามไม่ได้เลย
คุณชาลอตหันมาทักทายแฟนๆหน่อย
ไลฟ์เหรอ สวัสดีค่ะ
ใช่ครับผม
รอ
สวยจังเลย
ติดตามกันด้วยนะคะทุกคน
ฝากติดตามฝากซีรีส์นะคะ ฝากซีรีส์หน่อยอุ้ยแดด
ใช่ไปหนึ่ง
<laughs> แดด
ฝากซีรีส์ด้วยนะคะทุกคนเพราะเราทุ่มเทกันมากค่ะ
โอ้โห ผิวออร่ามาก
ปะชาลอตไป
วิ่งเร็วมากอ่ะ
มีความสุขมาก
แต่งหน้าเหรอ
เดี๋ยวชาลอตจะไปเข้า
เดี๋ยวจะไปแต่งหน้า
แต่งหน้าก่อนนะ
โอเค
เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค ปะ ลุคนี้เลยเหรอ
ลุกเลยอ่ะ จิบน้ำข้าง
ไปไหนอะ
ลุคมาดามมาก
บ้าน
ชาลอตก่อนไปฝากกลุ่มปิดหน่อย ลิงก์ข้างล่างค่ะ ฝากให้คนเข้าไปซื้อเยอะๆหน่อยเร็ว
เสียงอีสาน
ฝากกลุ่มปิดด้วยนะคะมิสแกรนด์เอกกับเสียงอีสานนะคะ 399 15 16 17 นะคะ
15 16
เจอการซื้อบัตรกันเยอะๆนะคะ
จิ้มลิงก์ได้
มางานก็แล้วก็ซื้อบัตรไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ดูย้อนหลังได้นะคะ ลิงก์อยู่ข้างล่างปักหมุดให้แล้วกดได้เลยนะคะ ไปแหละบ๊ายบาย
เยี่ยมบ๊ายบาย ไปแล้วน้องไป ทัชหน้าเตรียมถ่ายต่อละ
ดาจะเป็นยา
เอาน้ำแข็งกัน
มัวซะ
น้ำแข็งอังปิ
ชิวาวะ
ไอแข็งอังปิ
โอเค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 
ขอโทษขอโทษ
ไม่ชอบให้หนูดีไม่ให้หนูดีแล้ว
ไอ้เจ้า
เหนื่อยเลย
กองนี้ก็จะวุ่นๆหน่อยนะคะ
ลงน้ำไปเลย
แต่ก็น่ารักเนาะแฟนๆ
ยังมีปลา
ว่าไงน่ารัก